เพิ่มเงินอีก 50,000 บาท ซื้อแพ็กเกจนะ ได้ออปชั่นเหมือนกับรุ่นท็อปตัว Wildtrak ขับ 4 ตัวนี้เลยนะครับนี่ผมสูงอยู่ 182 เซนติเมตรนะ เนี่ยดูฝากระโปรงเกือบจะหน้าอกเลย ถือว่าสูงมากเลยนะเนี่ย นี่มีที่บันไดด้านข้างนี้นะสำหรับขึ้นรถ รถยุคใหม่ๆนี่ไม่ต้องไปเหยียบล้อตรงนี้แล้วนะ สมัยก่อนนี่ต้องเหยียบตรงนี้ นี่เดี๋ยวนี้เหยียบด้านข้างได้เลย ขึ้นตัวรถได้ ซึ่งตรงนี้ถามว่าเขามีมาให้ทำไมเนี่ย ก็เวลาแบบช่างเนี่ยที่ออกไปตามหน้างานไปงานตัดไม้ หรือว่างานเจาะสว่านอะไรก็สามารถเสียบตรงเนี้ยไปใช้กับสว่าน หรือว่าจะชาร์จแบตเตอรี่เอาไปใช้กับพวกสว่านพวกจิ๊กซอว์แบบไร้สายได้นะครับ ก้านไฟเลี้ยวก้านไฟหน้านี่อยู่ด้านขวามือแล้วนะ ใครที่เคยขับรถญี่ปุ่นมาก่อนนี่ไม่ต้องปรับตัวมากนะฮะเนี่ยฮะฝากระโปรงด้านหน้าก็ค่อนข้างหนักนิดนึงนะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนี่ก็เรียกแฟนเรียกอะไรมาช่วยเปิดแล้วกันค่อนข้างอันตรายหน่อยสวัสดีครับ อยู่กับผมก้องจากช่องcar365นะครับ วันนี้เราก็จะพากันมาชมตัวจริงคันจริงนะ ของเจ้า Next Gen Ford Ranger นะ ตอนนี้ก็มาลงโชว์รูมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มีทั้งรุ่นตัวท็อปเลยนะ เป็นรุ่น Wildtrak ขับ 4 เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร bi-turbo แล้วก็ตัวนี้นะ เป็นขับ 2 นะครับ เครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยว แต่ว่าความพิเศษของตัวนี้นะ บอกเลยว่าสุดยอดเลย เพิ่มเงินอีก 50,000 บาท ซื้อแพ็กเกจนะ ได้ออปชั่นเหมือนกับรุ่นท็อปตัว Wildtrak ขับ 4 ตัวนี้เลยนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กันที่ Ford เอกสหกรุ๊ปสาขาจอหอนครราชสีมานะครับ ซึ่งในวันนี้ก็มีมาทั้ง 2 คันแล้วนะครับ ถ้าหากใครอยู่ใกล้ๆแถวนครราชสีมาในตัวเมืองนี่สามารถเข้ามาชมตัวจริงคันจริงได้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะ ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปชมกันก่อนตัวนี้นะฮะขับ 2 เครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยว เดี๋ยวไปดูตัวนี้ก่อนนะ น่าสนใจเลย และก็ก่อนไปชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆจากช่องcar365กันนะครับเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะก็จะเป็นเจ้า Next Gen Ford Ranger รุ่น Turbo เดี่ยวนะครับ ที่ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตรนะ ตัวนี้เป็นตัวขับ 2 ซึ่งเป็นตัว Wildtrak จุดเด่นจุดขายของตัวนี้นะก็คือราคาที่เริ่มต้นนะอยู่ที่ 149,000 บาท แต่ว่าตัวเนี้ยจะมีการเพิ่มแพ็กเกจโปรโมชั่นเข้าไปอีก 50,000 บาทนะ จะได้ออปชั่นต่างๆ นานามากมายเหมือนกับรุ่น Wildtrak ขับ 4 ตัวนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ระบบ Rear Cross Traffic Alert ระบบ Blind Spot Monitoring ได้ระบบ auto high beam มีกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศา แล้วก็จะมีตัวช่วยกะระยะช่วยจอดด้านหน้า มีระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะฮะ แล้วก็มีระบบช่วยหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะนะฮะ ซึ่งรูปร่างหน้าตานี่ดูโดยรวมนะ สวยเลย แต่ว่าก็จะมีสิ่งที่แตกต่างจากรุ่น Wildtrak ขับ 4 อยู่ก็คือตรงนี้นะ ไฟเลี้ยวตรงนี้เขาจะเป็นแบบ projector lens LED ธรรมดานะ ไม่ได้เป็นแบบ Matrix LED เหมือนตัวนู้น แล้วก็สังเกตนะ Daytime Running Light ตัวนี้มันจะเป็นรูปตัว C ตรงๆเลย แต่ว่าตัว Wildtrak รุ่นท็อปก็จะมีนี่หยักๆตรงนี้มาหน่อยนึง ซึ่งก็สังเกตได้ไม่ยากนะว่าตัวไหนเป็นรุ่นท็อปหรือว่ารุ่นล่างๆครับกระจังด้านหน้านี่ออกแบบใหม่หมดเลยนะ ตั้งแต่ Ford ตัวเก่าเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเลย มีสัญลักษณ์ Ford ตรงนี้ใหญ่ๆเลยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นลายรังผึ้ง ชายกันชนด้านล่างเป็นสีเงินนะครับ ตัวนี้ โดยคู่แข่งของโดยตรงนะของ Ford Ranger Next Gen Wildtrak ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรล่ะ Toyota Hilux Revo Rocco Mitsubishi Triton Athlete Nissan Navara Pro 4X อะไรพวกนี้นะ แล้วก็ Isuzu D-Max V-Cross ก็ถือว่าชนกันรุ่นท็อปต่อท็อปเลยนะ แต่ว่าตัวเนี้ยราคา 149,000 บาท บวกแพ็กเกจไปอีก 50,000 บาท ก็ 199,000 บาท ถือว่าน่าเล่นเลยนะสำหรับใครที่ไม่ชอบตัวขับ 4 แล้วก็ได้เครื่องยนต์แบบไม่ต้องเป็น 2.0 ลิตร bi-turbo ตัวนี้ได้ 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยว อ่ะมาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างนะดูการดีไซน์ที่ผมสูงอยู่ 182 เซนติเมตรนะเนี่ยดูฝากระโปรงเกือบจะหน้าอกเลยถือว่าสูงมากเลยนะเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นสีพิเศษนะ ก็จะมีการเพิ่มเงินอีก 10,000 บาทนะครับ สวยงามเลยทีเดียว นี่ตรงนี้ก็เป็นคิ้ว ตัวนี้ก็เป็นคิ้วซุ้มล้อนะ เป็นสีดำไม่เล็กไม่ใหญ่นะ เป็นสีดำด้านๆ ตัวนี้นะครับก็เป็นล้อแม็กนะขนาด 18 นิ้วที่มาพร้อมกับยาง 255/65 R18 เป็นยางของ Goodyear ด้วยนะครับ ซึ่งเนี่ยยางตัวนี้เนี่ยดีมากเลยนะ จะออฟโรดก็ได้ออนโรดก็ได้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแม็กตัวนี้เป็นสีเทากราไฟต์โดยจุดเด่นของตัว Wildtrak ตัวนี้นะก็จะเป็นดิสเบรกทั้งคู่หน้าและคู่หลังเลยนะ 4 ล้อ แต่ถ้าเป็นตัวรุ่นสปอร์ตก็จะได้แค่ดิสเบรกคู่หน้านะครับ นี่ตัวล้อสวยขนาดนี้ไอ้ตรงนี้นะครับก็จะมีแบบสัญลักษณ์เทอร์โบนะ ซึ่งตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวไม่ใช่เทอร์โบคู่นะครับ นี่ ฝากระจกตัวนี้นะก็สามารถพับเก็บได้ด้วยไฟฟ้า เพราะมีไฟเลี้ยวในตัว ซึ่งตัวนี้นะแพ็กเกจออปชันที่เพิ่มไป 50,000 บาท ได้กล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศาด้วย มี blind spot monitoring มาให้ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นชายบันไดด้านล่างนะครับ ก็ออกแบบมาเป็นวัสดุพลาสติกนะ แต่ว่ามีลวดลายบ้างๆนี้ทำให้ดูแบบบึกบึน แล้วก็ตรงนี้ด้านล่างก็จะเป็นแบบอลูมิเนียมเงินๆนะครับ ซึ่งลองเหยียบดูนะ เนี่ยถือว่าแข็งแรงใช้ได้เลยนะ มาพร้อมกับ rack ราวหลังคา ซึ่งตรงนี้ก็จะมีรูเอาไว้ยึดน็อตฝั่งละ2ซ้ายขวาสำหรับเหมาะสำหรับที่ใครแบบเอาไป ใส่เต็นท์หรือว่าจะเป็น rack หลังคาไว้ขนจักรยานขนของเนี่ยใส่ได้สบายเลยครับขยับลงมาตรงนี้นะก็จะเป็น sport bar แบบใหม่นะตรงนี้เป็นสีแบบออกเทาๆกาไฟตัดด้วยสีเงิน ด้านๆตรงนี้นะครับ ซึ่งจุดเด่นตรงนี้นี่รุ่นก่อนมันจะไม่มีแบบรูระบายตรงนี้นะอันนี้แบบโล่งเลย ก็เอาไว้สำหรับรัดเชือกรัดอะไรก็ได้นะครับตรงนี้อเนกประสงค์เลยทีเดียว ล้อแม็กกระยางก็เหมือนกับคู่หน้าเลยนะมีที่เบรกให้ด้วย นี่อีกหนึ่งจุดเด่นจุดขายของ Next Gen Ford ใหม่นะนี่มีที่บันไดด้านข้างนี้นะ สำหรับขึ้นรถ ยุคใหม่ๆนี่ไม่ต้องไปเหยียบล้อตรงนี้แล้วนะสมัยก่อนนี่ต้องเหยียบตรงนี้ นี่เดี๋ยวนี้ เหยียบด้านข้างได้เลยขึ้นตัวรถได้ ถือว่าการออกแบบดีไซน์นี่ใช้ได้เลยนะสมกับที่เป็นรถอเมริกาน่ะดูทรงการออกแบบเหมือนพวก Ford F-150 เลยนะฮะ มาดูด้านหลังกันต่อครับนี่นะด้านหลัง จุดเด่นจุดขายใหม่ก็คือนี่ด้านไฟท้ายตัวนี้ เป็นแบบ LED Light Guiding ตรงนี้แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นรุ่นเทอร์โบเดี่ยวเนาะเกียร์อัตโนมัติขับ2มันก็จะเป็นแค่ LED เฉพาะตรงไฟ LED Light Guiding ตรงนี้นะแต่ว่าไฟเลี้ยวกับไฟถอยก็ยังเป็นแบบหลอดไส้ธรรมดานะไม่เหมือนกับรุ่นท็อปจะเป็น Full LED ทั้งหมดเลยซึ่งตัวนี้ก็แพ็กเกจที่เพิ่มมา 50,000 บาทก็จะได้ตัวเนี้ยครับ Blind Spot Monitoring Rear Cross Traffic Alert ระบบช่วยเบรกด้านหลังอะไรมาก็ได้หมดนะฮะ นี่ฮะ 50,000 บาท ได้เซ็นเซอร์กะระยะช่วยจอดด้านหลังมาให้อีกด้วย ถือว่าโอเคเลยนะลดราคาไม่ถึง 1,100,000 บาทนี่ได้ออปชั่นเหมือนกับตัวท็อปเลยกับแพ็กเกจเพิ่มอีก 50,000 บาทนะครับนี่ด้านหลังตรงนี้มีสัญลักษณ์ Wildtrak สีดำนะดูบึกบึนสวยงามเลย แล้วก็โลโก้ Ford ตรงนี้ มีกล้องมองภาพ360องศามาให้นี่ก็อยู่ในแพ็กเกจ 50,000 เหมือนกันนะเนี่ยตรงนี้ปั๊มตาสัญลักษณ์ Ranger ขนาดใหญ่นะฮะ สวยงามมาก แล้วก็นี่ครับเป็นบันได งานก็เป็นพลาสติกธรรมดานะ ซึ่งก็ดูแบบก็แก๊กก็แก๊กหน่อยนึงแต่ว่าก็สวยงามนะตัดกับไอ้ตรงเนี้ย bumper ด้านล่างเป็นสีแบบออกเทากาไฟนะไม่ใช่สีดำสวยเลย แล้วก็ตรงนี้นะจุดเด่นจุดขายอีกอย่างหนึ่งของรุ่น Wildtrak เป็นนี่ฮะ ระบบช่วยผ่อนแรงนะเนี่ย ยกมือเดียวเลยนี่มือซ้ายเบาๆเลยนะ ซึ่งตัวนี้ Wildtrak ก็จะได้ทุกรุ่นเลยนะตั้งแต่รุ่นล่างสุดจนไปถึงรุ่นท็อปขับ4เดี๋ยวผมจะขึ้นไปนั่งข้างบนนะ ปึ๊บ นี่เป็นไง ใหญ่ใช้ได้เลยนะสำหรับกระบะด้านท้ายตรงนี้ แล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งนะตรงนี้ก็จะมี ช่อง outlet 12 โวลต์มาให้ 1 ตำแหน่ง แล้วก็มีสำหรับ 230 โวลต์ AC รองรับ 400 วัตต์มาให้ 1 ตำแหน่งนะ ซึ่งตรงนี้ถามว่าเขามีมาให้ทำไมเนี่ยก็เวลาแบบช่างเนี่ยที่ออกไปตามหน้างานไปงานตัดไม้ หรือว่างานเจาะสว่านอะไรก็สามารถ เสียบตรงเนี้ยไปใช้กับสว่านหรือว่าจะชาร์จแบตเตอรี่เอาไปใช้กับพวกสว่านพวกจิ๊กซอว์แบบไร้สายได้นะครับถือว่าอเนกประสงค์เลยทีเดียว แถมในนี้ก็จะมีนี่ห่วงตะขอยึดนะ ทางด้านซ้ายและด้านขวามีทั้งหมด4ตำแหน่ง แล้วก็ใครที่ซื้อรุ่น Wildtrak ไปของ Ford นะไม่ต้องไปหา Max Liner เพิ่มแล้วเขามีมาให้จากโรงงานเลยเนี่ยฮะ Max Liner นั่งแล้วก็ไม่เจ็บตูดนะ สบายๆเลยไม่เหมือน Max Liner รุ่นเก่าๆนี่ที่ว่ามันจะนูนขึ้นมานี่ใครเคยนั่งนี่รู้เลยนะจะเจ็บตูดมากๆเลย ตรงนี้ก็เป็น sport bar ค้ำนะครับแล้วก็มีเสาอากาศคีบฉลาม shark fin มาให้อีกหนึ่งตำแหน่งตรงนี้ เดี๋ยวลงก่อนนะ สวยงามเลยทีเดียว นี่มือเดียวเลย ไฟเบรกดวงที่3อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถล็อกได้ด้วยนะมีกุญแจไว้สำหรับล็อกด้วยไม่ให้แบบวัยรุ่นเวลาไปจอดตามงานบวชงานแต่งดิบางทีชอบมาเปิดรถเรามั่วซั่วนี่ล็อกไว้ได้เลย แล้วก็นี่นะฮะ นี่มีจุดยึด C-clamp ด้วย เห็นไหมทางด้านซ้ายด้านขวา ใครมีแบบตัว C-clamp ไว้ล็อกไม้นี่ ยึดซ้ายขวาตรงนี้ได้เลยอันนี้ขนาดยังไม่ใช่รุ่นท็อปนะฮะเป็นรุ่นเทอร์โบเดียวขับ2ก็มีมาให้ละ น้ำมันตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะสามารถเติมได้สูงสุดถึง B20 เลยนะครับแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะก็อยู่ที่ 13.5 กิโลเมตรต่อลิตรโดยรวมรอบคันของ Next Gen Ford Ranger โฉมนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ว่าจุดเด่นจุดขายก็คือช่วงล่างด้านหน้านะของเขาก็จะเป็นอิสระปีกนกคอยสปริงพร้อมเหล็กกันโคลงนะครับส่วนช่วงล่างด้านหลังนั้นเป็นแบบแหนบแต่ว่ามีการย้ายตำแหน่งของโช้คออกมาด้านนอกนะด้านนอกแหนบเห็นไหมครับ ซึ่งช่วงล่างของ Ford ใหม่ตัวนี้นะมีการออกแบบดีไซน์ ช่วงล่างด้านหลังใหม่หมดเลยนะฮะ ก็จะแตกต่างจาก Ford โฉมเก่ารุ่นที่แล้ว ส่วนด้านมิติตัวถังนะครับถึงแม้ว่าเขาจะใช้โครงสร้างตัวถังรุ่นเดิมอยู่นะฮะแต่ว่าก็จะมีการปรับระยะฐานล้อให้มีความยาวกว้างมากยิ่งขึ้นมิติตัวถังความยาวความสูงก็มากกว่าโฉมเก่าเล็กน้อยก็ทำให้รถมันดูบึกบึนมากเลยทีเดียวนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อนะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงครับไปนี่ครับด้านภายในของ Next Gen Ford Ranger รุ่นเทอร์โบเดี่ยว Wildtrak ขับ 2 นะครับอันนี้ก็เป็นกุญแจนะ นี่มีปลดล็อกรถล็อกรถต่างๆนานา โดยรุ่น Wildtrak ตัวนี้นะก็จะมาพร้อมกับเบาะนั่งแบบหนังแล้วก็ปักสัญลักษณ์ Wildtrak เป็นสีส้มนะครับเดินด้ายด้วยตะเข็บสีส้มเบาะคู่หน้านะทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะครับ แล้วก็วัสดุตกแต่งภายในนั้นก็ค่อนข้างจะหรูหราพรีเมียมเลยทีเดียว เริ่มดูด้านข้างกันนะด้านข้างเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าขึ้นมาทำไมมันไม่มีไอ้มือเปิดประตูตรงนี้นะครับนี่ มือเปิดประตูย้ายมาอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ เนี่ย ก็ต้องปรับตัวกันหน่อยนะใครใช้รถซื้อรถไปใหม่ๆอาจจะยังไม่คุ้นเคยก็ต้องปรับตัวกันหน่อย ซึ่งวัสดุด้านข้างนี่ตรงนี้วัสดุดีนะ เป็นแบบบุนุ่มหมดเลยนะครับ ก็จะมีตรงนี้ด้านล่างเป็นแบบพลาสติก ตรงนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้านะเป็นวันทัชคู่หน้านะครับมีพับกระจกหูช้างปรับกระจกด้านซ้ายด้านขวามีล็อกรถตรงนี้แล้วก็มีลำโพงมาให้รอบคันทั้งหมด6ตัวเลยนะครับ ป่ะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านใน เนี่ยครับด้านภายในของ Ford Ranger Wildtrak รุ่นเทอร์โบเดี่ยวขับ 2 นะครับ ก็จะมีความสวยงามประมาณนี้ พวงมาลัยนี่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะค่อนข้างจะจับกระชับมือเลยทีเดียวมาพร้อมกับปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆนะนี่ฮะที่บอกไปว่าเพิ่ม 50,000 บาทเนี่ยมีระบบ Cruise Control Adaptive Cruise Control ควบคุมรถให้อยู่ในเลนด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นด้านปรับเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถทางฝั่งอเมริกานะครับแต่ว่าก้านไฟเลี้ยวก้านไฟหน้านี่อยู่ด้านขวามือแล้วนะใครที่เคยขับรถญี่ปุ่นมาก่อนนี่ ไม่ต้องปรับตัวมากนะฮะ ส่วนด้านซ้ายก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องพวกปัดน้ำฝน หน้าจอด้านหน้านะเป็นแบบ Full Digital ขนาด 8 นิ้วเลยนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับได้หน้าจอระบบเครื่องเสียงสัมผัสทัชสกรีนขนาด 12 นิ้วเลยนะครับซึ่งก็สามารถรองรับระบบ Wireless ของ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบมีสายได้นะฮะระบบควบคุมต่างๆก็จะอยู่ตรงนี้สามารถฟังวิทยุ AM FM MP3 ได้ส่วนแอร์ด้านล่างนั้นก็เป็นแบบแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวานะครับแต่ว่าใช้แรงลมด้วยกันอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น Wireless Charger นะครับแล้วก็จะมี USB Type A Type C ให้อีก2ตำแหน่งมีช่องวางแก้วให้2ตำแหน่งและทีนี้ก็ถ้าเป็นรุ่นท็อปก็จะเป็น ระบบเกี่ยวกับควบคุมการขับขี่นะฮะของ 4 Low 4 High อยู่ตรงนี้ซึ่งตัวนี้ขับ2ก็ไม่มีมาให้นะครับ ถ้านั่งโดยรวมนะถือว่าเบาะนั่งสบายกว่าตัวเก่าเยอะเลยนะแล้วก็เนี่ยผมสูง 182 หัวนี่เหลือประมาณ1กำปั้นเลยนะครับเนี่ยถือว่าสะดวกสบายนะทัศนวิสัยดีเยี่ยมเลย นี่มีมือจับตรงนี้มาให้ด้านหน้าแต่ว่าตรงนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ที่บังแดดด้านหน้าไม่มีกระจกมาให้นะจะมีแค่ฝั่ง ผู้โดยสารตอนหน้าอย่างเดียวแต่ก็ไม่มีไฟมาให้ มีไฟ2แผนที่ให้2ตำแหน่งเป็น LED แล้วก็มีที่ ใส่แว่นตาตรงนี้มาให้ กระจกตัวนี้ก็เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับซึ่งวัสดุภายในนี่หรูหรามากเลยทีเดียวนี่ ช่องแอร์ ช่องเก๊ะนี่เปิดได้2ตำแหน่ง ตรงนี้นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องโดยสารสำหรับผู้นั่งตอนหลังนะครับ เบาะก็เป็นแบบเบาะหนังสีดำเหมือนกันเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนี่ฮะมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาให้ด้วย2ตำแหน่งมี USB Type A Type C แล้วก็มีช่องนี้ Outlet 230 โวลต์ AC ไว้สำหรับชาร์จโน้ตบุ๊กก็ได้ นี่นะแล้วก็สามารถพับเบาะด้านหลังตรงนี้ได้พนักพิงนะเอาไว้เป็นที่เก็บของเก็บอะไหล่ตรงนี้ แล้วก็มีที่พักแขนตรงกลางตรงนี้มาให้นะครับ เนี่ยส่วนการนั่งนี่ผมสูง 182 เซนติเมตรนะถือว่าก็นั่งสบายนะอันนี้แบบเลื่อนแบบเบาะที่ผมนั่งข้างหน้าเลยนะคือถือว่านั่งได้นะ มีหมอนรองคอตรงนี้ให้3ตำแหน่ง แล้วก็นี่ฮะหัว ประมาณกำปั้นครึ่งนะจากหลังคาถึงหัวผม ก็ถือว่าด้านหลังนี่ออกแบบมาได้โอเคเลยนะ ส่วนการเปิดประตูก็เหมือนกับคู่หน้าเลยไม่มีเปิดแบบดึงตรงนี้ละ ก็จะมีแบบบีบเอาตรงที่ มือประตูด้านข้างตรงนี้นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่า นี่ครับสำหรับที่เปิดฝากระโปรงด้านหน้าอยู่ฝั่งคนผู้โดยสารตอนหน้านะไม่ได้อยู่ฝั่งคนขับ นี่ไปขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ฝากระโปรง ตัวนี้ไม่มีโช้คมาให้นะต้องค้ำกันเอาเองเนี่ยฮะฝากระโปรงด้านหน้าก็ค่อนข้างหนักนิดนึงนะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนี่ก็เรียกแฟนเรียกอะไรมาช่วยเปิดแล้วกันค่อนข้างอันตรายหน่อย สำหรับผู้ชายก็ไม่มีปัญหานะครับมีก้านค้ำอย่างนี้ให้1ตัวนี่ครับก็เป็นขุมพลังของเครื่องยนต์รุ่น Wildtrak นะ 2,000 cc เทอร์โบเดี่ยวเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตรแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันตัวนี้ก็อยู่ที่ 13.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับนี่ฮะภายในนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตรงนี้โล่งๆนิดหน่อยแล้วก็ข้างล่างไม่ได้มีฝาปิดอะไรนะก็จะเป็นโล่งๆหน่อย เนี่ยการปิดฝายกสักประมาณ1คืบ นี่เสียงหนึบใช้ได้ ก็พาไปดูรอบคันกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Next Gen Ranger รุ่น Wildtrak ตัวนี้กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยว ซึ่งรูปร่างหน้าตานี่บอกเลยว่าคล้ายกับตัวท็อปขับ 4 มากเลยนะ ก็จะมีออปชันต่างๆนานาเนี่ยพวกไฟหน้าต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าตัวนี้ก็ได้เพิ่มออปชันไปแล้วเนาะกับอีก 50,000 บาท ได้ออปชันเหมือนกับรุ่นท็อปเลย ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะ ซึ่งรุ่นเนี่ยก็เหมาะกับคนที่แบบชอบตัวแบบสไตล์ยกสูง แต่ว่าไม่ต้องการขับ 4 แล้วก็ไม่ต้องการเครื่องยนต์ไบเทอร์โบคู่นะ ซึ่งบางทีอาจจะมองว่ามันบำรุงรักษายากนะ ขอเล่นเทอร์โบเดี่ยวดีกว่าเกียร์ 6 สปีดตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะ แล้วก็ราคานี่ไม่เกิน 1,100,000 บาท ถ้ารุ่นนี้ธรรมดาเฉยๆไม่เอาออปชั่นก็ 149,000 บาท ถ้าเอาออปชั่นเต็มอย่างที่ผมว่าไปนะ ก็เพิ่มอีก 50,000 บาท เป็น 1,099,000 บาท ก็จะได้ครบประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะ ผมก็จะพาไปทำความรู้จักกับที่ปรึกษาการขายคุณหนิงนะ ซึ่งถ้าใครที่ต้องการจะจอง Ford Ranger ตอนนี้ Next Gen ตัวใหม่ก็มีมาให้จองแล้ว เดี๋ยวพาไปรู้จักกับที่ปรึกษาการขายกันเลยนะครับ อ่ะแล้วครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ แนะนำตัวหน่อยฮะ
หนิงค่ะ ที่ปรึกษาการขาย Ford โคราชเอกสหกรุ๊ปสาขาจอหอค่ะ
ครับถ้าหากเพื่อนๆท่านใดสนใจรถตัวนี้นะโชว์รูมของที่นี่อยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะฮะ
อยู่ติดกับเยื้องกับโกลเด้นเฮาส์ค่ะ ก่อนถึงเซ็นทรัลประมาณ 900 เมตรค่ะ
โอเคแล้วก็ตอนนี้มีมาโชว์ตรงนี้ในโชว์รูมแล้วทั้งสองรุ่นนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวทดลองขับนี่มีมาตอนไหนฮะ
น่าจะเป็นช่วงสิ้นเดือนนี้ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าที่จองไปก่อนหน้าเนี่ยที่เราเคยทำคลิปกันเนี่ยเขาจะได้รับรถประมาณช่วงไหนนะ
ค่ะ ปลายเดือนพฤษภาค่ะ
อ๋อส่วนลูกค้าใหม่นี่ยังสามารถจองได้ตามปกติใช่ไหมฮะ
จองได้ตามปกติค่ะ แล้วก็รันตามคิวค่ะ
โอเคนะรันตามคิวนะจะ
ค่ะ
ยาวจะช้าแค่ไหนก็ต้องตามคิวนะครับ <laughs> ตอนนี้รถก็ค่อนข้างขาดชิปเนาะต่างๆนานาทำให้การประกอบนั้นช้าลงเยอะเลย แล้วก็พี่หนิงมีแฟนเพจ
ค่ะ
Facebook หรือมีที่ติดตามสมมติว่าลูกค้าอยากจะมาซื้อนี่ทำติดต่อทางไหนได้ไหมครับ
ก็ติดต่อทางเบอร์โทรก่อนนะคะ 080-3615462 แล้วก็เพจขายรถ Ford โคราชหลานย่าโมสาขาจอหอ เดี๋ยวจะแปะไว้แปะลิงก์ไว้ค่ะชื่อยาวนิดนึง
แต่ไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะ โอเค ชื่อยาวนะ <laughs> ชื่อเพจหรือเรือหางยาวเนี่ย <laughs> โอเคนะสำหรับใครที่สนใจก็เข้ามาชมตัวจริงคันจริงได้นะแล้วก็ตัวทดลองขับก็จะมีมาให้สิ้นเดือนนี้นะแล้วก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้านล่างนี้ให้ด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ